สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ English Grammar ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องคำกริยากัน นั่นคือ verbs นะฮะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของ part of speech นะฮะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องคำนามกันไปเนาะ เราจะรู้ได้ยังไงถ้าว่าเป็นคำนามนะฮะ เติม suffix อะไรกันลงไปนะฮะ มีหน้าที่อะไรบ้างในประโยค ทีนี้เรามาดูกริยากันบ้างนะคะ กริยาเนี่ย เนาะก็คือคำนะคะ เรามาดูความหมายก่อน Verbs is a word or group of words that expresses an action, an event or a state นะฮะ บอก state บอกสถานะนะฮะ บอกสถานะก็ได้ บอกการกระทำลูก บอก action การกระทำนะฮะ บอกอะไรอีก บอก event ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างไร บอกเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ เหตุการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้น verb ก็คือคำหรือกลุ่มคำใช่ไหมคะ กลุ่มคำ กลุ่มคำเนี่ย group of words ที่ express นะฮะ expresses แปลว่าแสดง แสดงอะไร แสดงการกระทำ แสดงเหตุการณ์ต่างๆ หรือบอกสถานะก็ได้นะคะ อันนี้คือความหมายของ verb ทีนี้อาจารย์อยากให้นักเรียนมอง verb ที่มุมในโครงสร้างลักษณะนี้ไปก่อน มีทั้ง verb แท้และ verb ไม่แท้นะคะ finite verb คือ verb แท้ลูก อันนี้คือ verb แท้ อันนี้คือ verb ไม่แท้นะคะ verb ไม่แท้เนี่ย อาจารย์จะมีบทเรียนให้อยู่ข้างหลัง เป็น infinitive เป็น gerund เป็น participle เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันว่ามันคืออะไรทั้ง 3 อันนี้นะ เป็น unit unit ไปนะคะ เราเก็บตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของประโยคเนี่ย ที่สำคัญใช่ไหมคะ โครงสร้างของมันก็คือ subject บวก verb verb ตรงนี้สามารถเป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็น main verb ตรงนี้ไงลูก main verb เนี่ย verb แท้หรือเรียกว่า main verb อย่างที่อาจารย์บอกไป main verb นะคะ verb หลักของประโยค รู้ได้ไงว่าเป็น verb หลักของประโยค ก็วิเคราะห์ไปว่า tense น่ะ มันผันทั้ง 12 tense ได้นะ อันนี้คือ verb แท้แน่นอน เป็น voice ได้ เป็น active ก็ได้ เป็น passive ก็ได้ เห็นไหมนะคะ หรือเป็น number number ตัวนี้แปลว่าอะไร number เนี่ย แปลว่าพจน์ลูก มันจะต้องบอกพจน์นะ tense เนี่ย ต้องสัมพันธ์สอดคล้องกับประธานที่อยู่ด้านหน้านะฮะ number เพราะฉะนั้นมีทั้งเอกพจน์ singular ใช่ไหม singular หรือเป็นพหูพจน์ plural เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นพจน์เราจะต้องวิเคราะห์กันตามนี้นะคะ ทีนี้วันนี้ที่อาจารย์เอามาให้คือการแบ่งประเภทที่เป็น action verb ออกไป action verb ใช้ some verbs ก็จะเป็น transitive verb ลูกคำแรก transitive verb เนี่ย transitive verb คือ verb ที่ต้องการกริยาที่ทำไมลูกต้องการกรรมมารองรับ ต้องการกรรมมาต้องการกรรมนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราเคยเรียนกันไปโครงสร้างทั่วไป subject บวก verb บวก object อย่างนี้ใช่ไหมลูก เราเคยเรียนกันไปอย่างนี้นะคะ โครงสร้างพื้นๆแบบนี้นะคะ เรามาดูซิมันจริงไหม verb บางตัวต้องการกรรมมารองรับนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะจู่ๆดูประโยคแรกก่อน We eat hamburgers and fruit. We eat hamburgers and fruit. เรากินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ เราเข้าใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนแต่งประโยคแค่ว่า we eat ฉันกินนะ พวกเรากินนะ we eat จบ รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะจำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับไงลูก มันจำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับ นั่นเราเรียกว่า verb ที่ต้องการกรรมนะฮะ ตัวอย่างตัวที่ 2 เช่นคำว่า lend lend ให้ยืม ให้ยืมอะไรล่ะ เห็นไหมฮะคำถามต่อไปคือยืมอะไรล่ะ อันนี้คือยืมอะไรลูก money money ก็คือเงิน ก็คือเป็น object ของประโยค เห็นไหม ต้องการกรรมมารองรับนะคะ My sister rides a bicycle to the school. Rides แปลว่าขี่ หรือปั่น ในกรณีปั่นจักรยานได้ไหม ปั่นจักรยานเนี่ยไปโรงเรียนนะ เนาะ ประธานเป็นเอกพจน์ตรงนี้ลูกกิริยาถึงเติม s ผัน ให้ผันตามประธานด้วยนะคะ เนาะ อันนี้คือกิริยาที่ต้องการกรรมมารองรับ ให้ เรามาดูตัวอย่างซิ มันมีคำว่าอะไรบ้าง ให้เนี่ย ให้อะไร เออ เราลองถามซิ ให้อะไร ฉันให้ไม่เข้าใจนะคะ ฉันสอนก็ไม่เข้าใจ สอนอะไร write เขียน ใช่ไหม read อ่านอย่างเงี้ยอ่านอะไรเหรอ lend ให้ยืม borrow ขออะไร ขอยืมลูก ฮะ lend ให้ยืม borrow ขอยืม play เล่นคำศัพท์ง่ายๆ ride bake hit hit แปลว่าตี อย่างเช่น I hit อย่างเงี้ย I hit อย่างเงี้ยครูไม่เข้าใจ ครูต้องหากรรมมารองรับ I hit a ball ฉันตีลูกบอลนะ I hit a ball ฉันตีลูกบอลเห็นไหม a ball คือกรรมลูกโอ้ย obj นะคะ เหล่านี้อันแรกคือกริยาที่ต้องการกรรมมารองรับ เราเรียกว่า transitive verbs นะกริยาที่ต้องการกรรมมารองรับ อันที่สองคือไม่ต้องการกรรมเลยทำไมอาจารย์ถึงรู้ไม่ต้องการกรรม in แปลว่าไม่ไง ไม่ต้องการกรรมมารองรับ ไม่ต้องการนะฮะ ฉันไม่ต้องการกรรมมารองรับ ฉันก็สมบูรณ์ได้ ฉันก็เข้าใจได้นะฮะ เช่น The lovely baby sleeps tight.
The lovely baby sleeps tight. ประธานคือตัวนี้ลูก baby sleep ถึงเติม s นะคะเด็กผู้ชายคนนั้นที่น่ารักคนนั้นน่ะนอนหลับอย่างสนิทเลย เห็นไหมนอนหลับก็เข้าใจเด็กทารกนอนหลับไม่ใช่ผู้ชายนะเด็กทารกนอนหลับนะฮะทีนี้ lovely ตัวนี้นะคะเป็นลงท้ายด้วย ly มาขยาย baby เป็น adjective ใช่ไหมลูก tight ตัวนี้เป็น adverb ฮะขยายตัวนี้ sleep ใช่ไหมคะ tight แปลว่าหลับสนิทอะนอนหลับสนิท sleep tight คือหลับสนิท หลับสนิทนะคะหลับสนิท หลับสนิทไปเลยนะฮะ The fierce dog runs after me. ถ้าเราจะแต่งประโยคว่า the fierce dog runs จบได้ไหมคะ จุด full stop ตรงนี้เลยได้ไหม ได้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ after me คืออะไรล่ะ คือส่วนเติมเต็ม มาเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะ เห็นภาพยิ่งขึ้นเนาะ runs ก็เป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับ จู่ๆนักเรียนบอกว่า the fierce dog runs จบ I run จบ เข้าใจนะฮะ My friends arrive. Arrive แปลว่ามาถึงลูกเป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับอ่ะแล้วสนามบินไม่ใช่กรรมเหรอคะอาจารย์คะสนามบินคือส่วนเติมเต็มลูก สนามบินคือส่วนเติมเต็ม ไม่ใช่กรรมนะฮะเนาะ late ตัวนี้ไปได้ทาง adjective และ adverb นะคะ แต่กรณีนี้เป็น adverb แปลว่าสายมาสายนั่นเองนะฮะ มีอะไรบ้างตัวอย่างของ intransitive verbs หรือ verb ที่ไม่ต้องการกรรม อันแรกคือ sit laugh เห็นไหมฉันนั่ง ฉันหัวเราะ ต้องมีอะไรมารองรับอีกไหม I stand อย่างเงี้ย look float ลอยนะ float ว่าลอย tall ไอ้ fall แปลว่าตกหล่นใช่ไหมตกหล่น fly แปลว่าบินใช้ก็ได้ทั้งคนและสัตว์นะฮะ คนก็อย่างเช่นว่า I fly to New York. I fly to New York. ฉันบินไปที่ประเทศนิวยอร์ก หมายถึงการทำอะไรลูก นั่งเครื่องบินนั่นเอง fly เป็น verb ว่านั่งเครื่องบินได้นะคะ walk เดิน work ทำงาน small swim I smell swim แล้วก็ shout ตะโกนนะฮะ ประเภทที่ 3 นะคะคือ verb to be. Verb to be จะต้องตามด้วยคำอะไรคะ adjective ใช่ไหมลูก ต้องถามหลังด้วย adjective หรือเราเรียกว่า complement นั่นเองนะคะ complement ส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ verb to be ตามด้วยคำนามก็ได้ Is am are เป็น present ใช่ไหม ให้ครูทวนให้ไหมว่าประธานตัวไหนใช้กับอะไรไม่ต้องแล้วเนาะ เราต้องรู้นะคะ ต้องไปทบทวนนะคะ ว่า is ใช้กับอะไร am ใช้ยังไง are ใช้ยังไง <coughs> ทีนี้ was กับ were เป็นรูปของอดีต เราเรียกว่า past เรารู้แค่นี้ละ ทีนี้ตัวอย่างประโยคล่ะ verb to be ใช้ยังไงดีกว่า verb to be ใช้บอก status หรือบอก state เมื่อกี้ being of state นะฮะ สถานะใช่ไหมฮะ สถานะ คุณภาพว่าเป็นยังไงเนาะ state status นะฮะ You are my Valentine เธอเป็นที่รักของฉันนะ Valentine ตัวนี้ว่าที่รักเนาะ You are you They were อันนี้เป็นอดีตแน่นอน Happy to listen fiction story happy ตัวนี้เป็น adjective เห็นไหมคะ verb to be บวก adjective to listen fiction his story fiction แปลว่าเรื่องที่ทำไม เรื่องที่แต่งขึ้นอะเรื่องที่แต่งขึ้นนะคะ ชอบฟังเรื่องที่แต่งขึ้น มีความสุขทุกครั้งนะคะ He is the most handsome in the class. Handsome in the class หล่อที่สุดในชั้นเรียนบอก status บอก state นะฮะ He is นะฮะ อดีตของ is ก็คือ was he was ใช่ไหมคะ ง่ายๆนะ verb to be ไม่มีอะไรยากนะคะ แต่บอกว่า I am go ได้ไหม I am go to school อันนี้ไม่ได้ลูก verb to be จะตามด้วย verb อีกตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ หรือจะเป็น tense หนึ่งไปเลย เช่น I am going to อย่างเงี้ย to go to school ต่อไปเป็น linking verbs ค่ะ linking verb ทำหน้าที่เหมือน verb to be เลยนะคะทำหน้าที่เหมือน verb to be เลย ส่วนมากจะตามด้วย adjective นะฮะหรือส่วนมากจะตามด้วย complement ฮะ complement ตามหลังคำที่ตามหลังของ linking verb ไม่ใช่กรรมนะคะ แต่เป็น complement เนาะ ส่วนเติมเต็มนั่นเอง อะไรคะ complement complement ส่วนเติมเต็มลูก เติมเต็มอะไร เติมเต็มประธาน เติมเต็มความหมายให้มันสมบูรณ์นะคะ Jack feels hungry after working hard. Feel เนี่ยเป็นหนึ่งในของ linking verb นี่ hungry แปลว่าหิวใช่ไหมคะ หิวเนี่ยเป็น adjective ฉันรู้สึกหิว ฉันรู้สึกหิวนะคะ เป็น adjective หลังจากการทำงานหนัก Children become sick รู้สึกไม่สบาย เออ เด็กเนี่ย become ที่จริงแปลว่ากลายเป็นใช่ไหมลูก เราจะบอกว่าเด็กๆกลายเป็นป่วยได้ไหมคะ กลายเป็นไม่สบายอย่างเงี้ยคือรู้สึกไม่สบายนะฮะ อาจารย์สามารถบอกว่าถ้าไม่อยากใช้ชื่อ become อะค่ะจะหนูใช้ are ได้ไหมคะ ได้ เห็นไหม เพราะอาจารย์บอกว่าอะไร บอกว่า verb to be กับ linking verb ทำหน้าที่คล้ายกันหรือเหมือนกันนั่นเอง Music sounds wonderful. Music sounds wonderful. ดนตรีเนี่ยดูมหัศจรรย์ดูฟังดีฟังเพราะจังเลยนะดูดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ linking verb มีอะไรบ้าง เราจะต้องท่องลูก get go grow become เนี่ย look seem sound appear taste and feel smell แล้วก็ keep remain stay ท่องไปนะคะ get grow go become look seem sound appear taste and feel smell keep remain stay เจอบ่อยๆ มันก็จะรู้เองลูก เจอบ่อยๆ ก็จะรู้เอง I get sick จุดนั้นก็บอก I get sick หรือ I got sick ก็ได้ ฉันทำไมฉันป่วยก็ได้เนี่ย You look ทำไม You look smart เธอดู smart จังเลยนะ ดูเท่จังเลยอ่ะ You look smart นะ adjective นะคะตามหลัง linking verb เนาะ ต่อไปค่ะ ชนิดที่ 5 เราเรียกว่า verb to have อันนี้นักเรียนกรณีนี้นะคะ ไม่ได้ว่าแปลว่ามีเนาะ ปกติแล้ว have เนี่ย นักเรียนเคยเรียนคือมันแปลว่ามีใช่ไหมลูก have I have three pen อย่างเงี้ย have แปลว่ามี เช่น I have three pen แต่ I have three pens ฉันมีปากกา 3 แท่ง 3 ด้าม have แปลว่าดื่มก็ได้ I have coffee เห็นไหมฉันดื่มกาแฟ อย่างเงี้ยค่ะ I have coffee แต่กรณีนี้นะคะ has have have has had เนี่ย บวก verb ช่องที่ 3 เป็น tense อะไรลูก present อะไรคะ present perfect ส่วนอะไร perfect นะคะตัว F นะคะ ส่วน had ตัวนี้เป็น past perfect ใช่ไหมเอ่ย มันคือโครงสร้างของมันนะคะ We have studied English for years. เราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะ for years Studied ตัวนี้มาจาก study เปลี่ยน y เป็น i เติม ed เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ Jack has read the newspaper since 10 Read ตัวนี้เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ เขียนเหมือนกันทั้ง 3 ช่องแต่ออกเสียงต่างกัน read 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 นะคะ Jack has read the newspaper since 10. Sally has saved เติม ed ใช่ไหมคะ her documents before the computer crashed. ในการใช้ past perfect เนี่ย เราจะต้องใช้ควบคู่กับ tense อีกหนึ่ง tense นะคะ นั่นก็คือ past simple นะคะ Past simple บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหลังตามลำดับ อันนี้นักเรียนจะต้องไปทบทวน tense นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องจำคือถ้า verb to have นะคะ อยู่ในประโยคที่ทำหน้าที่เป็นกริยาเนี่ย จะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 3 เสมอนะคะ modal verbs ล่ะ ตัวสุดท้ายแล้วเป็น modal verbs อันนี้ต้องจำให้ดีเลยนักเรียน modal verbs เนี่ยจะต้องตามด้วย base form base form of verb นะคะ verb จะต้องตามด้วย base form of verb modal verb จะต้องตามด้วย base form of verb base form ของอาจารย์หมายถึงอะไร อย่างเช่น base form ของ verb to be ก็คือคำว่า be base form ของ verb to have ก็คือคำว่า have base form ของ verb to do ก็คือคำว่า do ไม่สามารถที่จะใช้นะคะนักเรียนไม่สามารถใช้ ed นะฮะอ่ะ ed ใช้ไม่ได้ ing ใช้ไม่ได้ es ใช้ไม่ได้ ตัดทิ้งให้หมด ต้องตามด้วย verb เพียวๆเท่านั้นนะคะแล้วเรียกว่า base อะไรนะ base form นะ of verb ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะฮะ should นะฮะ study ประธานเป็น Mary Mary เป็นเอกพจน์กริยาควรจะเติม s ใช่ไหมลูก เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้ทำไม่ได้เนื่องจากมันตามหลังคำว่า should ซึ่งเป็น modal verb โอเคไหมคะ Mary should study hard for final exam นะฮะ My student เป็น subject dress up เป็น verb นะฮะ ตามหลังด้วย must dress up appropriately My dog เอกพจน์นะคะ stand ควรจะเติม s แต่ไม่เติมเพราะว่าตามหลัง can เห็นไหมเอ่ยเนี้ยทีนี้ modal verb มีอะไรบ้าง can could shall should may might must ought to have has had to อันนี้ท่องกันนะฮะ เราจำเป็นต้องท่องลูกเผื่อจะต้องจำนะฮะ ทีนี้อย่างเช่นตัวอย่างอาจารย์บอกว่า my cat เนาะแมวของฉันนี่นะ สามารถเนี่ย eating ได้ไหม eating four fish ปลาสี่ตัวเนี่ยนะฮะปลาสี่ตัวเนี่ย ได้ไหมเนี่ย eating ไม่ได้นะคะ อันนี้ผิดมหันต์เลยนะคะ เราไม่สามารถใส่ ing ตามหลัง verb modal verb ได้ นั่นคือคำว่า can นั่นเองเนาะอันนี้คือ modal verb นะคะ ทีนี้ suffix ของ verb มีอะไรบ้าง ใส่เข้าไปแล้วใส่ลงท้ายแล้วนะคะ จะทำให้คำคำนั้นกลายเป็น verb สังเกตได้ว่าอาจจะลงท้ายด้วย en fasten fasten นะฮะ fasten แปลว่าผูกรัดให้แน่น เราสามารถเจอที่ไหนลูก ในอะไรในสนามบินไง fasten your seat belt ในรถก็ได้ lighten นะฮะ lighten Light แปลว่าแสงสว่าง lighten ทำให้สว่าง shorten short แปลว่าสั้น ใส่ en เข้าไปทำให้สั้นลง shortened มีคำว่า ize นะ n i z e นะฮะ i z e realize ตระหนัก real แปลว่าจริง ใช่ไหมคะ ตระหนักถึงความเป็นจริง realize analyze วิเคราะห์ emphasize เน้นย้ำ apologize ขออภัย classify อ่ะ ที่นำเป็นคำว่า ify บ้าง ify หรือ fy เฉยๆก็ได้นะคะ อันนี้ classify นะฮะแบ่งประเภท identify ระบุหรือชี้ให้เห็น ate ล่ะลงด้วย ate ก็เป็นคำกริยาได้เช่นเดียวกันนะคะ create นะคะ educate ให้การศึกษา coordinate ประสานร่วมกัน มีอะไรอีกอะ ate ate เนี่ย j อะไร generate ก่อเกิดขึ้นใช่ไหมคะ generate มีa อะไร eliminate อย่างเงี้ยก็ได้ eliminate eradicate เนี่ย eradicate เนี่ย eradicate ate ate เนี่ยเป็น verb ให้หมดนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ suffix ของ verb ทีนี้เรามาทบทวนกันที่เราเรียนไปก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เราเรียนเรื่อง transitive verb กริยาที่ต้องการกรรมมารองรับนะ ถ้าไม่มีกรรมจะทำให้ประโยคนั้นไม่สมบูรณ์ intransitive verb คือ verb ที่ไม่ต้องการกรรม ก็ประโยคนั้นก็สมบูรณ์ได้ verb to be นะคะ บอก status บอกสถานะ ความเป็นอยู่ของประธานนะคะ ตามด้วย adjective ก็ได้ หรือตามด้วยคำนามก็ได้นะฮะ linking verb ทำหน้าที่เหมือน verb to be เลย เชื่อมประโยคนะคะ เข้าด้วยกัน เชื่อมความสัมพันธ์เข้าด้วยกันนะคะ เชื่อม complements เข้ากับประธาน เติมเต็มให้กับประธาน ใช่ไหมคะ verb to have ต้องตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ modal verb ต้องตามด้วย verb ที่มันเป็น base form เห็นไหมเอ่ย base form of verb นะคะ ที่ไม่มีการเติม s es ing ed ใดๆทั้งสิ้น เหล่านี้คือภาพรวมของ verb ที่นักเรียนจะได้เจอในข้อสอบบ้าง ในบทเรียนบ้าง เรารู้ไว้ลูกเวลาเราแต่งประโยคนะใช้ในการแต่งประโยคในการวิเคราะห์ประโยคเนี่ยจะทำให้เราง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้คือหน้าที่สำคัญของ verb ในประโยค ทีนี้เราลองมาดู error identification อีกสัก 3 ข้อสินะว่า verb เนี่ยมันจะออกในลักษณะไหน มันก็จะออก verb form แหละลูก Novelist Chao Sanjan has often describes the lives of Laotian people in the dramas นะฮะ หาประธานและ verb แท้ในประโยคให้เจอ นะฮะ เรามาดูต้นๆเลย ไอ้ต้นๆนี่น่าจะเป็นประธานเนาะ ลงท้ายด้วย ist เนี่ยเป็นคำนาม สามารถเป็นประธานของประโยคได้ใช่ไหมคะ ที่เราเคยเรียนไป เนาะ เป็นคนแน่นอน นะฮะ คืออะไรไม่รู้ เรามาดูคอมมาหน้าหลังหน่อยซิ คอมมาหน้าหลังตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้ค่ะ ขยายคำที่อยู่ด้านหน้าแน่นอน มันคือตัวเดียวกัน อันเดียวกันนะคะ ความหมายเดียวกัน ทีนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด has ใช่ไหมคะ เราเจอคำว่า has นี่ มันอยู่ในกฎของ verb ช่องที่ 3 verb to be ของเราอ่ะไอ้ไม่ใช่อะไรนะ verb to have ของเราอ่ะ ต้องตามด้วย verb ช่องที่อะไรลูก ที่ 3 ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาสังเกต verb ช่องที่ 3ซิมีไหม เห็นไหม นี่ไม่ได้เติม verb ช่องที่ 3 ทำไมถึงรู้ว่าไม่ใช่ verb ช่องที่ 3 เพราะมันผัน es ไงลูก เราต้องแก้ให้เป็น verb ช่องที่ 3 ของคำว่า describe นะคะ ปกติแล้วกริยาช่อง 3 ช่องนะคะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนรูปไปเลย มันก็เติมอะไรลูก เติม ed แค่นั้น เห็นไหม described นะ describes the lives of Laotian people in the dramas นั่นเอง แค่นี้ก็ทำให้เรารู้แล้วนะคะ ว่า ข้อไหนผิด โครงสร้างไหนผิด ถ้าเรารู้นะคะว่า โครงสร้างของประโยคเป็นอย่างไร เนาะ ต่อไป The first motorcycle race on record in Thailand has taken place in 1960. The first motorcycle race race แปลว่าการแข่งขันเป็นคำนาม เจอ preposition หนูใส่กรอบไว้ก่อนค่ะลูก ใส่กรอบให้มันไว้ก่อนเนี่ย in record เนี่ย in Thailand เนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถเป็นประธานได้ไหม สามารถเป็นประธานได้ไหม เป็นประธานได้ เพราะฉะนั้นนะคะ มาดูข้อแรกก่อนดีกว่า the first ถูกไหม first second third เนี่ยค่ะ เวลาเราบอกลำดับนะคะลูก เราใช้ the บวกขั้นลำดับ the first the second the third เห็นไหมคะ อันนี้แสดงว่าข้อนี้ถูก เนี่ย the first motorcycle record the first motorcycle race on record on เป็น preposition ใช่ไหม preposition ตามด้วยคำนาม record เป็นได้ทั้ง verb และ noun อันนี้ถูกต้องนะคะ In Thailand taken place in 1960เรามาดู verb ตัวนี้ดูแปลกๆนะ ดู ไม่ชอบมาพากลนะคะ จู่ๆ taken มาอยู่ตรงนี้เลย ผิดนะลูก กิริยาสามช่องคำว่า take หนูดูนะคะ take took taken ใช่ไหม take took taken จู่ๆจะมาใส่ช่องที่ 3 ไปเลยไม่ได้ค่ะลูก เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์คะเราจะใช้ tense ไหนดีล่ะคะ เราก็ต้องมาดูข้างหลังบอกเวลาหน่อย in 1960 ผ่านมาแล้วเป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตเราใช้ช่องที่ 2 คือตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องแก้เป็น took place นะฮะคำว่า take place แปลว่าอะไรนักเรียน เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะคะ Take place นะคะ take place แปลว่าเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ take place เกิดขึ้นนะอันนี้เราแก้เป็นอะไรนะ took เนาะเพราะมันเป็นอดีตมาแล้วนะคะ take place เกิดขึ้นมีความหมายเท่ากับคำว่า happen happen นะคะ ความหมายเท่ากับคำว่า occur เกิดขึ้นนะฮะ occur happen take place นะฮะ ประโยคนี้จะได้ว่า the first motorcycle race on record in Thailand took place in 1960 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ Lambs are often dipped in liquid chemical to eliminate ticks and other external parasites. Lambs เป็นประธานของประโยคนะคะ เป็นประธานพหูพจน์กริยาใช้ verb to be are ถูกต้องแล้วนะคะอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ถูกเนาะ ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ often dip เอาอันนี้ก็เป็น verb เอ๊ะ เรามาดูซิ in liquid chemical in liquid chemical liquid ว่าของเหลวใช่ไหมคะ chemical ก็คือสารเคมีที่เป็นของเหลวเนี่ย เพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะ eliminate ใช่ไหมลงท้ายด้วย ate ate เป็น verb เพื่อที่จะกำจัดนะฮะกำจัด tick เห็บหมัดออกไปนะคะ and other other บวกนามนับได้พหูพจน์นี่ parasite เติมนามนับได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น other ถูกนะฮะ to ตามหลังด้วย verb pure ก็ถูก ทีนี้พี่ผิดก็คือข้อ b boy นะฮะ b boy ทำไม verb มีตั้งสองตัวนะคะ Lambs are often dipped อันนี้เราต้องการเป็นทำเป็น passive voice ค่ะ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้น verb ช่องที่ 3 ของคำว่า dip คือคำว่า dipped เติม ed Dipped นะฮะประโยคนี้จะได้ว่า lambs are often dipped in liquid chemical to eliminate ticks and other external parasites นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราต้องค่อยค่อยวิเคราะห์ไปทีละ step ทีละขั้นนะ เหล่านี้นะคะคือคำกริยาเนาะหน้าที่หลักๆของมันคือแสดงอาการ แสดงบอกลักษณะ นะคะอาจารย์ก็สอนไปคร่าวๆแล้ว แต่ในเรื่องรายละเอียดบางตัวอาจารย์จะลงแทรกเข้าไปสอนเข้าไปในบทต่อไปนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องเข้าใจนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ part of speech ให้ถ่องแท้นะคะ ให้เข้าใจอย่างจริงจังอะ่ะ ให้ได้ประมาณหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะได้วิเคราะห์โจทย์ข้อสอบได้นะคะ อาจารย์หวังว่านักเรียนจะไปทบทวนเรามีแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดนะ แล้วก็รวบรวมส่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเก็บในตอนเปิดเทอม โอเคไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวจะมาเจอกันใน คลิปต่อไปในเรื่องของ pronoun ยังอยู่ในส่วนของเรื่องของ part of speech อยู่นะคะ เราจะอยู่ในส่วนของ pronoun เนาะแล้วเจอกันค่ะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ